พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ก็ระลึกไว้เสมอว่าเตรียมพร้อม แต่สัมปชัญญะน่ะตัวเหมาะสม ว่าเราเอานี่ไปวางตรงนี้เรานั่งตรงนี้เหมาะสมไหม เราจะรู้ตัวของเราเองนะ นี่คือถึงจะถูกต้องในการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่ว่านั่งเห็นพระพุทธเจ้า เห็นโน่นเห็นนี่เดี๋ยวก็จะมาพูดว่า มานั่งวัดวันมา7 วันไม่เคยเห็นอะไรเลย ไม่ต้องการเห็นอะไรหรอก ต้องการจะเห็นกิเลสของตัวเอง ว่าตัวเองมีกิเลสเท่าไร เอาออกมานับมั้งไหม ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเนี่ยมีกิเลสอย่างไร
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง